จะให้ข้อมูลเยอะๆเนาะ เหมือนกับแม่ต้อยไปหาคุณหมอ ท่านก็ไม่ได้อยากเปิดเผยแอดย่าถึงบอกไง ว่าถ้าสมมุติว่าวันนั้นคุณฟ้าไม่ไลฟ์สดนะคะ เราคงไม่รู้นะว่าท่านไปนะคะ <laughs> ท่านบอกว่าท่านจะเซอร์ไพรส์นะคะ <laughs> จะเซอร์ไพรส์จะเซอร์ไพรส์นะท่านบอกนะ ถ้าบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์นะสิวันนั้นคุณหมอบอกนะ <laughs> น่ารักนะคะ คุณมานิดสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะคุณมานิดอย่าลืมไปบ้านคุณมานิดด้วยนะคะ เดี๋ยวแอดย่าใส่ประแจให้คุณมานิดก่อนเด้อค่ะ เดี๋ยวเนื้อใส่ช่องไหนนะอันนี้ก็ไม่ใช่เพิ่มผู้ดูแลได้ละได้ละเดี๋ยวแอดย่าใส่นะคะ เข้าไปทักทายนะคะเนาะขอบคุณค่ะ นะคุณมานิดก็น่ารักมากเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณทุกท่านทุกคนเข้าไปเยี่ยมเยียนค่ะ ขอบคุณมากๆเลย แอดยาก็เป็นคนเชียงรายนะคะเนาะ ค่ะ มองที่ใจสวัสดีค่ะพี่จันหอมสวัสดีเจ้า มองที่ใจนี่จะเป็นใครเอ่ย เดี๋ยวเด้อ <laughs> แอดหายาสวัสดีทุกช่องนะคะสวัสดี FC ทุกช่องนะคะ FC ทุกท่านทุกคนเด้อ แอดยาก็มีหลายช่องนะคะนี้ช่องนี้บางคนมีคนเข้าไปทักว่า เมื่อก่อนไม่มีเรื่องคุณหมอแอดย่าก็ทำเกี่ยวกับตอนนี้ก็ยังทำเลิฟเจ็ดค่ะ มองที่ใจสวัสดีเจ้านะคะอันแอดย่าก็ทำ ทุกแนวเนาะทีแรกก็คือทำทุกแนว สนับสนุนคนดีนะคะพอมาเจอคุณหมอนะคะ ยิ่งอู้นะคะแอดหอมนะคะ ยิ่งภูมิใจนะคะ <laughs> ยิ่งภูมิใจภูมิใจแล้วก็ท่านเป็นคนเชียงรายนะคะเนาะท่านเป็นคนที่น่ารักมากๆเลยนะคะ คือหาที่ไหนไม่ได้แล้วแอดย่าพูดตรงๆนะ คือภูมิใจจริงๆที่ได้เป็นคนเชียงรายได้เป็นคุณหมอที่น่ารักนะคะ จากพ่อที่ เขาเรียกว่าคนนะเขาเรียกว่า เป็นคน หัวข้อก็คือ คนเล่ร่อนเนาะสสเล่ร่อนอย่างนี้นะคะ ฟังแล้วรู้สึกยังไงคะสสเล่ร่อนนะคะ เพื่อนเอามาฝากบ้านหมอปลาอย่างนี้ค่ะ ตอนนั้นคุณกันนะคะขอบคุณคุณกันมากๆเลยนะคะ ขอบคุณคุณกัน แล้วก็แอดย่าขอกราบสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะคะ อันนี้ไลฟ์ในห้องนอนนะคะ ห้องนอนจะมีข้างบนแล้วก็ข้างล่าง แล้วก็ห้องทำงานนางนะคะ นางร้อนนะคะ แต่ไม่เปิดแอร์มีแอร์ค่ะ ไม่มืดครับ ใช่ไหมคะเมื่อกี้แอดย่าขึ้นไม่ได้ขึ้นไลฟ์บ่อยเนาะมันเหมือนมืดๆอะค่ะ <laughs> ขอบคุณมากๆสวัสดีทุกคนเลยนะคะ แอดย่าก็ เราก็ ติดตามนะครั้งแรกนะคะแอดย่าก็ติดตามนายช่างกับคุณนายสวนผักนะคะแอดย่าก็ขอบคุณจริงๆที่ทำให้มีวันนี้ถ้าแอดย่า